สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจักรินรถปลดป้าย มาอัปเดตงานของลูกค้าทางสายใต้นะครับตอนนี้ นะครับ เป็นตัวปี สิบสี่ นะครับ ก็จัดรอยนะครับ วันก่อนก็พ่นตากแห้งนะครับ ก็ เป็นงานละเอียดนิดนึงนะครับผมก็สำหรับรุ่นนี้เก็บรอยเยอะนะครับ บางๆนะครับคันนี้เราไม่ได้ลอกสีนะคันนี้ไม่ใช่งานลอกสีนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เขาเอิ้นจับห้อยเนาะแม่นบ่
ครับ
จับห้อยแม่นบ่
ตามหมดครับ มันจะมีตามหมด
ฮะ
ตามหมด
ตาหมดโอ้แบบว่าพวกบ่ให้มีตาหมดตาหยังแม่นบ่
กันตามหมด
อืมเขาเขาเดี๋ยวนี้เขาสิพ่นอีกครับรอบนึง ลงพ่นอีกรอบนึงแม่นบ่
บ่ครับ
อ๋อ
คนที่แท้เลย
วันนี้ก็ใกล้เคียงเลยหรือจังได
ครับนี่ก็ลงที่แท้ได้เลยครับผมลงนี่แล้ว
โอ้โอ้นี่โอ้อันนี้คือคือคือแบบว่าลงตาหมดแม่นบ่
ครับกันตามหมดเลย
อืม
กับห้อยนิดหน่อยครับห้อยอย่างเดียวห้อย
อ๋อครับอืม
ไหนไม่ห้อยครับหน่อยๆเห็นห้อย
อืมครับผม
บางทีเขาโผล่เขารีตามหมดนะครับ
ครับ
ในบ่ได้โผล่ก็ไม่ต้องรีตามหมดจับแต่ห้อยนะครับ
อืม
กันตามหมดคือดอก มันเสียมันเนี่ยบ่ค่อยเห็นครับกันไปเลย
ครับ อันนี้ใส่กระดาษทรายเบอร์ใดครับเนี่ย เบอร์พันบ่
เมื่อสามร้อยยี่สิบครับ
สามร้อยยี่สิบ
เอาอะไรที่เบิ้งกิโลหกร้อยตามครับให้มันเนียนเรา
อ๋ออ๋อครับผม
ให้มันเหลี่ยมเลยครับ ลงเงียนจะเงาดีครับ
ครับ
โลกที่สามร้อยมันดรอป
อืมครับ
แล้วเจอมันดูด
พญาทอดบ่ได้มาบ่บัดนี้
ว่ามันตีหนูครับ
ฮะ
ตีหนูนะ
บ่ได้มาบ่พญาทอน
บ่ครับ ตีหนู
อ๋อ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะครับ รถที่ทำมาจากรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ เป็นของลูกค้าทาง สายใต้นะครับคันนี้นะครับ
โซ่
เ
เนี่ยนี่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  แต่ นั่งขาแล้วก็ฟัง อย่างไม่มีโม้เลยนะ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สด อันนี้คือเดี๋ยวจัดแต่งทรงเสร็จปุ๊บก็จะขัดพื้นอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่แปลงโฉมเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม พี่น้องจะเคยดูคลิปไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผมดูคลิปหลบดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมฝากขอบคุณพี่น้องล่วงหน้านะครับ คลิปนี้ขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ